ครับพี่น้องผมนะครับชีวิตมีขึ้นมีลงนะครับอย่าหลงจากของวางสั้นนะครับ พี่น้องก็เลยจะติดตามรับฟังนะครับรายการครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับกับผู้การหนุ่มเมืองสาเกตครับพี่น้อง เอาพี่น้องผมนะครับช่วงนี้ก็ขอบคุณไปถึงสำหรับผู้การดูแลเบิ่งแง่ง รายการในช่วงนี้กันแล้วกันครับที่ให้การอุปถัมภ์ นะครับรายการในช่วงนี้ครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย กับผู้ขาหนุ่มเมืองสาเกตครับทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel แล้วก็ทางไลฟ์สดทางด้าน Facebook ที่พี่น้องติดตามรับชม และก็รับฟังรายการอยู่ในงานนี้นะครับขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆท่านกันแล้วกันครับทานาคาโก นะครับทานาคาโก ยี่สิบสี่ เค มาดามโอนะครับวันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องกันแล้วกันครับย้ำอีกเทื่อหนึ่งครับ สบู่ทานาคาโก นะครับ ยี่สิบสี่ เค มาดามโอนะครับส่วนผสมได้มาจากธรรมชาตินะครับอุดมคุณค่าทางวิตามิน นะครับเป็นสบู่ทางเลือกที่ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เลือกซื้อแล้วก็เลือกใช้ได้ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องครับกับสบู่ธนาคาโก ยี่สิบสี่ เค สบู่มาดามโอนะครับ ขอบคุณไปถึงสำหรับสวนอาหารเจ้าก็ฟาร์มร้อยเอ็ดกันละกันครับพี่น้องผมนะครับคิดถึงกุ้งกุ้งก็มา คิดถึงปลาปลาก็แซ่บนะครับอย่าลืมสวนอาหารเจ้าก็ฟาร์มร้อยเอ็ดกันละกันครับตั้งอยู่ทางออกไปอำเภออาจสามารถหรือว่าบายพาสอาจสามารถนะครับ ขอบคุณไปถึงสำหรับบ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับพี่น้องผมนะครับปุ๋ยยาอาหารสัตว์ คิดถึงบ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับตั้งอยู่ทางออกไปจังหวัดมหาสารคามนะครับก่อนจะถึง นะครับทางเลี้ยวเข้าบ้านโคกพิลาประมาณสามร้อยเมตรนะครับอยู่ซ้ายมืออยู่ฝั่งเดียวกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องทุกทุกท่านกันละกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับบ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับปุ๋ยยาอาหารสัตว์คิดถึงบ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับชื่อที่คุณมั่นใจครับพี่น้องนะครับ เอานะครับขอบคุณไปถึงครับผู้การดูแลเบิ่งแง่งรายการในช่วงนี้อีกกันละกันครับขอบคุณไปถึงสำหรับ บ่อตกกุ้งสามโจครับพี่น้องผมนะครับอย่าลืมกันละกัน นะครับพาครอบพาครัวไป ใช้บริการได้นะครับสำหรับบ่อตกกุ้งสามโจนะครับสถานที่สะอาดกว้างขวาง นะครับมีเครื่องดื่มครบครัน นะครับอย่าลืมก็แล้วกันสำหรับบ่อตกกุ้งสามโจครับตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับถนนรณชัยชาญยุทธซอยหนึ่งครับพี่น้องนะครับอย่าลืมกันแล้วกันทางออกไปกกย่างใหญ่บุระไว้สั่นนะครับกับบ่อตกกุ้งสามโจนะครับ นะครับชื่อที่คุณมั่นใจไปใส่บริการแล้วพี่น้องบ่ผิดหวังกันแล้วกันครับ ขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับ ศูนย์พระเครื่องจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับในการดูแลเบื้องแย่งรายการในช่วงนี้ครับพี่น้องผม นะครับอย่าลืมกันละกันนะครับกรอบทองกรอบพระ นะครับรับเช่าบูชาพระ นะครับทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่นะครับวันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องกันละกันนะครับกับทีมงานมืออาชีพกับทีมงานเสียตูครับเป็นผู้บริหารงานกับศูนย์พระเครื่องจังหวัดร้อยเอ็ดกันละกันนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องครับ ขอบคุณไปถึงสำหรับบริษัทฮอนด้าราชามอเตอร์สาขาร้อยเอ็ดครับผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์กับฮอนด้าราชามอเตอร์ ร้อยเอ็ดนะครับชื่อที่คุณมั่นใจด้วยก็แล้วกัน นะครับกับบริษัทฮอนด้าราชามอเตอร์สาขาร้อยเอ็ดนะครับอย่าลืมใส่บริการแล้วพี่น้อง บอผิดหวังกันแล้วกันกับฮอนด้าราชามอเตอร์ ร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับ แวะไปชมนะครับบ่ซื้อบ่หาบ่ว่าอิหยังไว้สั่นนะครับสำหรับบริษัทฮอนด้า ราชามอเตอร์ร้อยเอ็ดครับตั้งอยู่บ้านโนนเมืองในพี่น้องเด้อนะครับเอาทางออกไปจังหวัดมหาสารคามครับ ขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับร้านดอกไม้ลูกอาชีวะครับพี่น้องนะครับนี่คือผู้การดูแลเบิ่งแย่งรายการครับมีหลากหลายสาขาเลยทีเดียวสำหรับร้านดอกไม้ลูกอาชีวะนะครับจำหน่ายดอกไม้สดดอกไม้แห้งครบวงจร นะครับรับตกแต่งนะครับงานพิธีต่างๆทั้งในและนอกสถานที่นะครับอย่าลืมเรียกใช้บริการได้สำหรับร้านดอกไม้ลูกอาชีวะครับบริหารงานโดยเสียบอลนะครับ ขอบคุณไปถึงสำหรับตรีบุญเมืองก่อสร้างนะครับสำหรับจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจร พร้อมรับเหมาก่อสร้างทั่วราชอาณาจักรนะครับอย่าลืม ตรีบุญเมืองก่อสร้างนะครับตั้งอยู่ทางออกไปอำเภอสามารถ นะครับชื่อที่คุณมั่นใจกับตรีบุญเมืองก่อสร้าง นะครับรับเหมาก่อสร้างทั่วราชอาณาจักรนะครับ ขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับบริษัทฟอร์ดชิดทรงสวัสดิ์ครับทาทา วี อาร์ พี ร้อยเอ็ดครับพิชิตทรงสวัสดิ์นะครับในการดูแลเบื้องแย่งรายการในช่วงนี้กับผู้การหนุ่มเมืองสาเกตครับ บริษัทฟอร์ดชิดทรงสวัสดิ์ครับตั้งอยู่บริเวณสี่แยกกองพลสิบ ถนนเทวาภิบาลตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณด้วยสำหรับฟอร์ดชิดทรงสวัสดิ์นะครับ ขอบคุณไปถึงสำหรับโรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดตลาดหนองแคนนะครับในการดูแลเบื้องแย่งรายการในช่วงนี้ครับ ควรเสือสูบปาดบาว่าวด้วยเครื่องจักรเครื่องมือที่ทันสมัยครบวงจรเลยทีเดียวประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีเป็นประกันอย่าลืมครับโรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดตลาดหนองแคนฝากพี่น้องไว้ครับโรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดตลาดหนองแคนไม่มีสาขานะครับมีสาขาเดียวเท่านั้นที่ตลาดหนองแคนนะครับเอาอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องครับ นี่คือผู้การดูแลเบื้องแย่งรายการครับพี่น้องนะครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel แล้วก็ทางไลฟ์สดทางด้าน Facebook ครับที่น้องติดตามรับชมและก็รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้กันแล้วกันนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกทุกท่านกันแล้วกันได้พี่น้องเด้อนะครับ